จุดตรงนี้ไหมไม่จุด ไปจุดข้างบน
อืม
ไปกราบข้างบนอีกทีหนึ่งจุดเสร็จปุ๊บ แม่พาน้องภูมิไปองค์ใหญ่หน่อย เลยลงไปที่องค์ใหญ่แล้วไปกราบเขาอยู่สักพักหนึ่งก็มาดูตัวเลขอีกทีหนึ่ง
สวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี เด้อครับวันนี้เดินทางมาที่กระท่อมราชสังขารหลวงปู่สวง มาตามเลขน้องภูมินะครับ ที่ทุกคนรอคอยทั่วประเทศนะครับ น้องภูมิงวดที่แล้วนะให้ สามตัวแตกนะครับ ทุกคนสามตัวแตก นะครับ เก้าสองหกนะครับงวดที่แล้วให้เก้าสองหก เต็มเต็มเลขน้องภูมิไปทั้งลาวทั้งไทยนะครับ เต็มเต็มงวดนี้จะได้ตัวไหนเลขทราบข่าวว่าน้องภูมิมาจุด แล้วเมื่อวันพระนะครับ จุดเลขให้แล้วเมื่อวันพระนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสนทนากับพี่ทัศน์นะครับ ว่าน้องภูมิ ให้เลขตัวไหนนะครับ งวดนี้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ เลขน้องภูมินะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามฟังกับพี่ทัศน์เลขน้องภูมิไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆช่องครับผม
นะครับผม
รวดเร็วทันใจตามน้องภูมินะครับ
รวดเร็วทันใจ
ทราบข่าวว่าเมื่อวันพระหลวงภูมิมาจุดธูปไว้แล้ว
มาแล้วครับ
เขามายังไงบ้างพี่ทัศน์เล่าฟังนิดหนึ่งน้องภูมิ
อ่า ก็วันพระก็เมื่อคืนเนาะ มากลางวันเขาไม่มา อันนี้วันนี้เขามาเมื่อวานเขามากลางคืน
ครับ
มาเวลาประมาณเกือบทุ่มหนึ่ง ก็ประมาณสิบแปดนาฬิกา สี่สิบห้าหรือห้าสิบสี่นาทีประมาณนี้แหละ นะปุ๊บแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรหรอกพี่มาปุ๊บก็ น้องภูมิ จุดธูปไหมวันนี้ครับ ผมก็หยิบธูปให้ เขาก็เลือกเองอะไรเองมาแล้วก็กราบตรงนี้ กราบเสร็จ แม่เขาก็มาด้วยพ่อเขามาด้วยพี่สาวเขาก็มาด้วย พอกราบเสร็จตรงนี้ น้องภูมิจะจุดตรงนี้ไหมไม่จุด ไปจุดข้างบน ไปกราบข้างบนอีกทีหนึ่งจุดเสร็จปุ๊บ แม่พาน้องภูมิไปองค์ใหญ่หน่อย เลยลงไปที่องค์ใหญ่แล้วไปกราบเขาอยู่สักพักหนึ่งก็มาดูตัวเลขอีกทีหนึ่ง
จ้ะ
ครับแต่ดูไปแล้วเลขน่าจะชอบ
อืม
เลขนี้น่าจะน่าจะเข้าอีก ถ้าไม่เข้าก็อย่าด่าเด้อ
ครับ
เหมือนเมื่อ
บาง
น้องภูมิ
กี้เข้าเต็มๆเนาะ
ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยสามตัวเต็มๆเนาะ
ครับ งวดที่แล้วคือตัวนี้
ค่ะสามตัว
อืมงวดที่แล้วสามตัว
ค่ะ
ครับเดี๋ยวดูงวดที่แล้ว
นี้อ่ะ
เก้าสองหก
ก่อน
นี่ครับ
เก้าสองหก
อันนี้เขาเขียนเองอะไรเองหมดเลย
สามตัวเต็มๆเลยค่ะ
ลายมือน้องภูมิเลยเนาะ
ครับ
ว่าไปเที่ยวต่างประเทศด้วยงวดที่แล้วเข้าทั้ง
ต่างประเทศก็สามตัวบนล่างเลย
ต่างประเทศ บนล่างเลย
สามตัว
รัฐบาลอีกเนาะ ที่จะมาออกรัฐบาลออกต่างประเทศไปสามตัวตรง
ครับ ที่ผม คอมเมนต์ไปบอกว่า เลขลาวก็มารอรอเลขไทยจะมาอีกไหม
ครับ
ก็จะไม่รู้ช่องไหนหรอก
ค่ะ
นะครับ
ช่องผมอะไร
ช่อง
ครับผมคอมเมนต์ไป
เห็นอยู่ ทุกช่องเลย
ทุกช่อง
ครับ
ช่องมาเลยก็
แต่เสียดายเนาะช่องขุมทรัพย์ไม่เห็นไม่ได้มา
ลืมลง
ไม่ได้มา
เสียดายมากเลยครับ
อันนี้ก็โชว์เลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
โชว์อะไรก็ได้ครับ
อันนี้ก็ย้ำอีกทีหนึ่งคือ
ชวนเขา
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านถ้าดูคลิปน้องภูมิแล้ว อย่าเขียนคำไม่สุภาพ
เดี๋ยวน้องภูมิไม่ให้อีกนะ
พอเด็กเขากำลังอยากรู้อยากเห็นอยากคืออยากเราต้องพูดเป็นคำสุภาพเพราะเขาอ่านออกแล้ว เขาก็ดูทุกอย่างเหมือนกัน อันนี้ก็ขอโชว์เลขถ้าผิดถูกยังไงก็ขอใหม่เนาะ แต่ถ้าถูกก็ดีใจ อันนี้ก็
โอ้นี่เลยนะครับ
เขียนเองอะไรเองหมดเลย
น้องภูมิเขียนเลยมันเนี่ย
ครับ
สามแปดเอ้ยแปดสามแปด
แปดสามแปดนะครับ
แปด แปด สามหก สามหก หกทำไมมันตวัดหัวเยอะจัง มันเก้าเนาะ
ก็ไม่รู้ก็น่าจะเป็นเก้าแล้ว
เนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันเลย
ครับ แต่น้องไม่เขียนตัวเก่านะสองแปดแต่น้องจะเขียนแต่น้องว่าไม่เขียนดีกว่าอันนี้อย่าลืมสองแปดด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับสองแปดด้วย อ่ะ แคปได้แล้วเนาะ
สามหก หันมาทางนี้
ครับ
เออชัดชัด เอฟ ซี
แปดสามแปดเนาะ
ชัดเลย เอฟ ซี นะครับ
ก็เซตก็เซตหัวหน้าให้ติด
ครับอ่ะโอเคครับ เอฟ ซี เขาบอกว่าไทยเลไม่เคยชัดเลยวัน
ชัดไหม
ชัดแล้วโอเคนะ
ครับ
อ่ะโอเคครับ
ก็ยังอ่ะคุณมณีชัดยัง
ชัดดีค่ะเดี๋ยวขยายกันเนาะ
ครับ
ให้ เอฟ ซี ดูชัดๆนะครับ
แต่หน้าผมไม่ค่อยชัด
ก็อยากจะบอก เอฟ ซี ไว้นะครับเลขน้องภูมินะอย่าคอมเมนต์ด่าถ้าด่าเดี๋ยวน้องไม่ให้อีกนะเราก็จะไม่ได้นะครับ
สามแปดสามแปดสามหก นะคะ แปดสามแปดสามหกนะคะอย่าลืมกลับหัวกันเนาะสามหกสามเก้า
นะครับ
อ่ะพอแล้วเนาะ
แม่เขาได้ไหมงวดที่แล้วพี่ครับ
ได้พี่
แม่เขาได้เนาะ
ครับ ได้ทั้งลาวได้ทั้งไทย
ได้ อืม
แต่ได้เท่าไรขอไม่บอกดีกว่าเนาะก็หลักหมื่นขึ้นนั่นแหละ
ครับ
อืม
จะได้ตลอด
จะว่าอะไรเนาะลืมแล้ว
ก็ หลายปีแล้วนะพี่เนาะที่น้องภูมิมาให้แนวทางนะ
อู้ตั้งแต่ หกสองไหม
หลายปีเลยสองสามปีแล้ว
ครับ ครับ หกสามหรือหกสี่นี่แหละ
พอน้องมาให้อีกทีเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
แตกสามตัวเลย
ที่ผมพูดวันนั้นเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าน้องภูมิเคยให้ และมีคนว่าคือเจ็ดสองหกโอ้ยเก้าสองหกเนาะก็ถูกกับตัวนี้ คือครบรอบแต่ไม่รู้กี่ปีหรอกสามปีหรือสองปีนี่แหละ
ค่ะ
ก็มาอีกทีหนึ่ง แต่ทีนี้เขาเขียนเองอะไรเองหมดเลยแต่นี่เขาจะซ้ำ เพราะชื่อเขาไม่ชัดเขาก็เลยเติมหน่อย <laughs> น้องภูมิ ก็ไม่ก็ไม่ค่อยชัดอันนี้ถ้าผมมอง ถ้าผมมองอีกทีนะ เลขเจ็ด
เลขเจ็ดบอก
อืม
ครับ เลขเจ็ด
เป็นเลขหกอะนะเป็นเลขเจ็ดอย่างนี้บอก
ครับเลขเจ็ด ก็เลยผมฝันก็คล้ายๆกัน ก็ได้ส่งให้หัวหน้าไปตั้งแต่เริ่มแรก ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะต้องตามคลิปพิทัศน์อีกคลิปหนึ่งครับเรื่องฝัน
อันนี้สำหรับของน้องภูมิก็ไม่เยอะเนาะ
น้องภูมิ
ครับไม่เยอะ
ให้สามตัวแล้วก็สองตัวแค่
เรื่องไม่เยอะ
แต่เขาให้เพิ่มสองหกด้วย
นั้นเอง ค่ะ
โอ้ยสองแปดสองแปดนกเบอร์
สองแปดแต่ไม่เขียนลงใช่ไหมคะ
ครับที่เขาไม่เขียน คือ จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ที่เขาบอกว่าจะจะเขียนไม่เขียนดีกว่าลุง
เก้า
อันนี้ตัวเก่าเนาะ
ครับตัวเก่าคือยังอยู่สองแปด
ตัวเก่าอ๋อสองแปด
ครับก็ยังอยู่สองแปด เดี๋ยวเขาว่าทำไมจับไม่ดีไม่ได้ทานข้าวหรอกครับวันนี้กลางวัน
เก้าสองหกเต็มเต็มเลย
งวดที่แล้ว
เลยเงียร์เงียร์หน่อย
เก้าสอง
อืม
งวดที่แล้ว
ครับอันนี้งวดที่แล้ว
ว่างวดนี้น้องให้ติดสองแปด
ก็เท่ากับว่างวดแรกเนาะ ผ่านมาหลายปีแล้วเนาะ
ครับผ่านมาหลายปีแต่แต่น้องให้
ก็ให้งวดแรกแปลกเลยสามตัว
ให้แต่ไม่ได้ออก YouTube
ค่ะ
ครับน้องให้กับแม่เขียนมาจุดธูปก็ถูกแต่ก็ไม่ไม่ใช่ว่าถูกทุกงวดหรอกคือมันถูกคือบ่อยคิดว่าถูกบ่อย
ค่ะ
ครับเพราะน้องจะจุดที่บ้าน แต่ตอนนี้เขาเขาแยกห้องนอนคนเดียวแล้ว
อืม
พอเขาโตแล้วเขาบอกว่าโตแล้วแม่อยากนอนคนเดียว
อืม
เขาก็นอนคนเดียว
ค่ะ
เคยถามบ้างไหมว่าถ้า YouTube ถ่ายเนี่ยให้ถ่ายไหม น้องภูมิไม่
อันนี้ไม่กล้าถามพี่
ไม่ให้ถ่ายอ๋อ
ก็ไม่ไม่ไม่รู้พี่คือการันตีไม่ได้หรอกเพราะ เพราะกลัวจะบอกว่าถ่ายเราน้องไม่ให้ถ่ายก็จะบอกว่าไม่ให้ถ่ายเราน้องให้ถ่าย
ครับ
ครับแต่ผมถ่ายวิดีโอเมื่อวานผมก็ถ่ายอยู่การจุดธูปจุดอะไร เดี๋ยวจะส่งภาพให้
อืมยังมีอยู่เนาะ
ครับแล้วเอาภาพประกอบ สัก
อืมครับ
ช็อตหนึ่ง
อ่าเลขเลขทูปของน้องเป็นตัวไหนบ้างคะ
เลขธูปของน้องแปดสามแปด
แปดสามแปด
ครับ
ตัวเดียวเนี่ยแปดสามแปด
แล้วก็สามหกมาจากไหนคะ
สามหก อันนี้เขาจัดการของเขาเอง
อืม
อ๋อ
ครับแต่เขาตอนแรกเขาจะเขียนสองแปดคืน
เขาให้เองเลยสองแปด
เหมือนงวดก่อนเนาะ
ครับเขาจะเขียนสองแปดคืนแต่เอาอันนี้แหละ ก็เลยบอกว่าเอาสองแปดด้วยของน้องภูมิแต่ไม่ได้เขียนตรงนี้
อืม ค่ะ
คือพูดกับปาก ครับเหมือนเลขผมงวดก่อนเราพูดกับปากศูนย์สามสามศูนย์ ไม่เขียนออกตึ๊บเลยศูนย์ศูนย์ ใครจะเอาตัวผมก็ไม่เอาหรอกศูนย์ศูนย์
ครับอ๋อ
ร้านออกเฉยเลย
ครับ
ครับเดี๋ยวลอง
ครับเลขน้องภูมิก็ประมาณนี้ครับ เอาจุดธูปเขาเหมือนกับดีใจด้วยโอ้อันนี้ก็
เอฟ
ขอขอบคุณพี่ที่โอนปัจจัยมาให้น้องภูมิห้าร้อยบาท
มีคนถูกกับน้องภูมิด้วย
มีครับ
อ๋อ
ถูกโต๊ด แล้วก็ยังมีพี่คนหนึ่งว่าจะโอนมาให้แต่ไม่รู้เท่าไหร่อันนี้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าก่อนอยู่โคราช
ค่ะ
ครับ
ครับแต่ผมจำชื่อไม่ได้
ก็ตามเรื่อยๆสำหรับน้องภูมิและ
ครับ
เอฟซี นะครับ
แต่ยังยังยังไม่ให้น้องภูมิเราเตรียมตอนเย็นก่อนไปทำรูปส่งให้เขา ครับถ้าเราต้องต้องมีหลักฐานให้เขาเขาให้เงินมาเท่าไหร่เราต้องมีหลักฐานให้เขา ครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหมคะเนี่ย
ครับปิดเทอมแต่เขา
ของน้องจะอยู่บ้านเนาะ
น้องภูมิเขาจะเหมือนคล้ายๆผู้หญิง เขาชอบวอลเล่ ฟุตบอลไม่เอา
อืม
วอลเล่เนี่ยตบเหมือนโอ้สุดยอดเลย ครับ ก็เข้าช่วงนั้นก็จะเข้าจังหวัด ครับถ้าศิษย์ตชดนี่มีแต่เก่งๆทั้งนั้นเลย ครับ อย่างนี้ก็โชว์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเขาว่า ไม่เห็นเลขน้องภูมิ
อ่ะโชว์ก่อนจบก็โชว์อีกรอบหนึ่ง
ถูกจริงๆไหม
ต่องวดเลยเนาะ
ครับ
ต่องวดนะคะแปดสามแปดค่ะ
มีมาให้ต่องวดเลย
อันนี้ถ้าเลขเข้าเลขหลุดก็
กับสาม
อย่าว่าเนาะเพราะน้องเป็นเด็ก
ค่ะ
คือเลขน้อง
เขาไม่ได้อยากดังอยากอะไรหรอกเขาอยากอยากให้อยากโปรยทาน
ค่ะ
เลขธูปแปดสามแปดนะคะส่วนสามหกเป็นเลขของน้องภูมิเขียนให้นะ
ก็เป็นเลขของน้องภูมิ เขียนนะคะ
ครับแต่สองแปดน้องก็เขียนให้แต่น้องไม่เขียนตรงนี้
อ๋อสองแปดน้องก็เขียน
น้อง ครับน้องให้เพิ่มสองแปดด้วยครับ
ให้ติดสองแปดงวดก่อนไว้ด้วยนะคะให้ติด
ครับเพราะเพราะบางทีอาจจะลงหนึ่งก็คือสองแปดขึ้นก็สามแปด
อ๋อ ค่ะ
ครับ อันนี้คุณทัศน์
ไม่น่าจะมีอีกนะน้องภูมิปกติจะทูบมีครั้งเดียวแค่นั้นไม่มีไม่มีอีก
ไม่มีอีกพี่น้องภูมิจะจุดจุดจุดธูปครั้งเดียวแต่ถ้า
ไม่มีแล้ว
แต่ว่าผมว่าเอาครั้งเดียวดีกว่าอย่าเอาโค้งสุดท้ายเลย
ครับไม่ ยังไม่มีแล้วนะ
ครับครับแต่ถ้ามีน้องภูมิเขาก็จะบอกเอง
อืม
แต่นี่ก็วันนี้ลาวด้วยเนาะวันศุกร์ใช่ไหม
ครับ
อืม
ก็เอาตัวนี้ไปด้วย
ค่ะ
ครับเพราะน้องภูมิเคยให้ สามตัวลาว
ละ สามตัวลาวตรงๆเลย
ตรงสามตัวแม่เขาก็แต่ซื้อไม่เยอะเนาะเพราะเลขลาวกลัวใจไม่หมดก็ซื้อประมาณยี่สิบบาท
บนล่างด้วย
ก็ได้เยอะอยู่
เลขลาวสามตัวรัฐบาลก็สามตัวเอง
ครับสามตัวทั้งบนทั้งล่างเลยเลขลาวบนล่างสองตัวสามตัวได้หมด
ขออนุญาตยกแผ่นเก่าอีกนิดนึงครับเพราะว่าบางคนอ่ะยังจำได้หรือเปล่าเนาะลองคอมเมนต์ดูนะเพราะว่าเห็น
เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับ
อ่ายังจำได้กันไหมครับ
อันนี้งวดก่อนงวดก่อน
ที่แอดมินลงไปงวดที่แล้วเนาะ
ครับงวดที่แล้วนั่งตรงนั้นเนาะ
สามตัวเต็มๆนะครับ
ค่ะ
หนึ่ง
ศูนย์
เก้าสองหกนะครับ สลับตำแหน่งนิดนึงเนาะแต่ว่าก็ยังคงอยู่ในสามตัวตรงๆ
ใคร
ครับ
นะครับ อ่ะโอเคขอบคุณมากๆครับผม สุดท้ายถ้าใครชอบก็คอมเมนต์เนาะด้านล่างคลิปไว้นะครับ
ให้ติดตามต่อ
คอมเมนต์ดีๆเด้ออย่าคอมเมนต์ด่าเด็กน้อย
คอมเมนต์ดีๆนะถ้าด่าเดี๋ยวน้องไม่ให้นะครับต่อไปถ้าด่า
น้องไม่ให้จริงๆนะครับเอฟซีถ้าดามน้องไม่ให้เลยนะครับ
ไม่ให้จริงๆแน่นอนครับ
น้องภูมิเคยไม่ให้เป็นปีสองปีแล้วมั้งกี่ปี
เข้า
โอ้
เนี่ย
เข้าก็ดูไว้เป็นเพียง
เกือบสามปีพี่
เกือบสามปีไม่ให้เลย
แนวทาง
ครับ
นะครับเพราะ
คือ
กันเนาะ
คอมเมนต์ด่า
ของงวดวันที่หนึ่ง
ครับ
น้องนะครับเอฟซี
อันนี้พอเนาะ
อ่าโอเคครับใครคอมเมนต์ด่าน้องนะครับรับรองว่าน้องไม่ให้อีกเลยนะครับ
ก็ก็ยังมียังมีอยู่คนหนึ่งเนาะก็บอกว่าโดนแดกอีกเอ๊ะทำไมโตขนาดนั้นอายุเยอะขนาดนั้นยังพูดภาษาไม่รู้เรื่องเลย เนาะภาษาแดกแดกนี่ก็ไม่ใช่ภาษาดีก็คือถ้าเขมรก็เรียกว่าวีน
ครับ
อ่าวีนก็คือคำที่ไม่สุภาพ
เวียนเวียน
ครับผม
ครับ
โดนเด็ก เลขใครโดนเด็ก
เลขน้องภูมิแล้วก็ก็ในช่องพี่นั่นแหละก็บอกว่าโดนแดกอีก
งวดนี้
ว่าแดกไม่เป็นไรสามตัวเข้ามาแล้ว
อื
<laughs> ขนาดคุณใบ้เนี่ยพูดไม่ออกยังอ๋อ
ม
ชุดนนยังพูด
อืม
นับภาษาอะไรเด็กเขาก็ไม่ได้ อันนั้นคือ วันนั้นน้องมากระท่อม ผมเห็นเขาเขียน ปึ๊บน้องภูมิจุดธูปได้เลขอะไร เขาก็เขียนให้ปึ๊บปึ๊บผมก็อยากเผยแพร่เนาะเพราะผมเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ก็อยากเผยแพร่
ครับ
ก็เลยเอามาโชว์บังเอิญมันถูกสามตัวเนาะ ก็ งวดนี้น้องก็เลยมาจุดอีก
ค่ะ
ครับ แต่เขาก็จุดทุกงวดแหละแต่ไม่เคยออก YouTube
ครับ
อืม
ครับผมเลยเอามาอีกประมาณสามปีเกือบสามปีนั่นแหละที่ไม่เคยออก ก็เลยเอามาโชว์แต่งวดนี้ถ้าผิดถูกก็
โอ้ตั้ง
เราดู
ครับอ่ะ
ผ่านผ่าน
สุดท้ายนี้
ถ้าชอบก็จัด
ครับก็ขอบคุณ
ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไม่ต้องไป
ครับ
อะไรหรอกคือเราพิมพ์แค่รอ
ครับอ่ะขอบคุณพิทัศน์เนาะ
หรือ ครับผมอันนี้ก็ขอกราบขอบคุณ
ครับ
แอดมินทุกช่องที่มาถ่ายทำ
สาธุ
ขอให้ท่านทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่นี้ก็ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทอง
ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชมที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงถ้าเลขมีเข้ามีหลุดเลขผิดเลขถูกก็ขออภัยถ้าถูกก็ดีใจขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับผม
สา
สาธุสาธุ
ครับ
ธุ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สาธุสาธุ